สดงดงามมากๆเลยครับ ตอนนี้ฟังไทยครับพี่น้องครับ อุ้ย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 พี่น้องพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับตัวละพะเลาะนะครับกับสีผ้าพีพระน้องนะครับ ว่าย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  นะกับสีผ้าพีพระน้องนะครับ ออกไปชม บรรยากาศยามเช้านะครับโอ้ย นะครับ ยามเช้าสองฝั่งโขงนะครับไปเบิ่งความงามสองฝั่งโขงกับพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศยามเช้างามนะครับพี่น้องครับวันนี้เฮาสิไปยามเบ็ดครับพี่น้องครับ
อยู่ออกอยู่มา
เขาได้เหยื่อใหม่ครับพระเอกเขาได้เหยื่อใหม่มาครับพี่น้องครับ เหยื่อใหม่มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฉลยตำหลังนะครับ นะหลวงพ่อเลาะนะครับพี่นะเนี่ยเนี่ยครับพระเอกเอาครับวันนี้ครับนะพอตรงหน้าจะเริ่มครับพี่นะครับโอ้ย นะเฮ้อเฮ้อเฮ้อติดจัก ติดจัก บ้าบ้า เนี่ย คุยไปน้ำทางครับพี่น้องครับ จวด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  เหยื่อเด็ดเหยื่อใหม่ของเฮ้ามือนี่นะครับพี่น้องครับ แมงจิ้งหรีดครับพี่น้องแมงจิ้งหรีดเหมือนแมงสดิ้งนะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับแมงสดิ้งครับ กิโลเท่าไหร่จะซื้อมาแต่ดู นี่ทาเบิ้งครับไปรุ่นเบิ้งครับพี่น้องครับโอ้อากาศเมื่อนี้ครับ อุณหภูมิกลางแม่น้ำโขงครับ สิบแปดองศาครับสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับ จากฟาเรนไฮต์ครับพี่น้องครับ ฟ้าเปิดครับโอ้ยครับพี่น้องครับ ก้อนเมฆก้อนฟ้าครับทั้งทึ่งครับมักคืองามแท้ครับ โอ้สวยสดงดงามมากครับ เป็นรูปพี่อย่างพี่น้องครับ ต้องลองจินตนาการไปเลยครับพี่น้องครับ สวยสดงดงามมากๆครับท้องฟ้าวันนี้ สวยสดงดงามมากๆเลยครับ ตอนนี้ฟังไทยครับพี่น้องครับฟังไทยครับ โอ้ประเทศไหนนี่ ฮะ เบ็ดใส่นก
เวียดไทยนก
โอ้ เอาอีกอย่างเกี่ยวมาเนี่ย บ้าโอ้โหมีคนเบ็ดใส่นกครับพี่น้องครับ นกแล้วมากินปลาครับพี่น้อง อุปกรณ์หาอยู่หากินครอบขี้ของน้องครับพี่น้องครับ อ๋อ ปลาไทยล่ะ ฮะ บะ โอ้ เสียนเบ็ดเท่าเสียนเบ็ดเท่าครับอุ้ย <laughs> วันนี้ <coughs> มีหด <laughs> โอ้ เอ้ ดีดี ที่นะได้มาโอ้พ่อพ่อสาวลาว ตัวนี้แปลงดีๆแปลงดีๆ แปลงดีๆดีมีลุ้น มีลุ้น ดิ้นก็พบ ครับพี่น้องครับ <coughs> เหยื่อของเฮาที่ใส่มือนี้ครับพี่น้องครับ แต่เป็นแมงจิ้งหรีดครับพี่น้องแมงจิ้งหรีดแมงจิ้งหรีดตัวสีดำครับ สีขาวๆต้นๆนั่นแมงสดิ้ง แมงจิ้งหรีดตัวจะใหญ่กว่า จะซื้อโลเท่าไหร่ สองร้อยบาทนะครับ โลสองร้อยขีดเศร้าครับพี่น้องครับ โลหนึ่งก็ตามได้ประมาณ สามมื้อ เบ็ดสี่เพียดสี่เล่าเพียดหนึ่งกับ เพียดหนึ่งกับเศร้าเศร้าหลังครับ โลหนึ่งกับประมาณสามร้อย สามร้อยสี่ร้อยตัวครับ บ่เกินครับบ่เกิน <coughs> สิกินคือแมงสดิ้งป่ะครับนะเทือแรกนะครับเป็นเหยื่อใหม่นะครับเป็นเหยื่อใหม่ เด็ดหรือเปล่า แต่อากาศหนาวครับวันนี้ครับ อืม
ป่าเลย
นะ
จะลอย
อืม
แล้วป่า
มีคนไหลมองภาพปะ
ก็เลยโมพาว่า
จัดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องอ้าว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  อ้าวครับโอ้ไปย้อนหลังเขียวครับพี่น้องครับ ปลาย่อนที่พบพ่อกับบริเวณแถวเฮานี่ครับก็มีสองสายพันธุ์แต่ว่าตามหลักวิชาการเพิ่นกับบ่ฮู้ว่ามีจักสายพันธุ์ครับ อืม
เขียวไปย้อน
หลังเขียวนี่ปลาย่อน บัฟฟาโล หลังสีขาวปลาย่อนงัวครับ ขาวปลาย่อนขาว อันนี้เป็นปลาย่อน ปลาย่อน ปลาย่อนหลังเขียว เฮ้ย อุ้ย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 พี่น้องพี่น้องโอ้โห
พออีกแล้วนี่
ไม่ยอมใช้ต่องเลย ปั้มอันนี้เขาเรียกว่าขึ้นห้องว่าปั้มป่าครับปึ๊บอุ้ยนี่ครับพี่น้องครับ อืม พอเพาะครับ
ของย่างนี่
อ้าวอ้าว
ปะทุของเนียนขนาด
เฮ้ย <coughs> ว้ายโอ้ รู้แล้วบอก รู้แล้วบอกรู้แล้วบอก
เดี๋ยวเลยของเนียนขนาด
โอ้ โอ้ ตึงเปี้ยเลยหอดเครื่องแล้ววะยังไม่หอดเครื่องเลยดิ ยังหอดเครื่องเลยดิ
ของขนาดวะ ช่างไปวะ
ยังหอดเครื่องนะครับ โลกสวยครับมันนี่ครับหนาวครับ อู้เพียดคลองครับพี่น้องครับ แล้วครับติดสวะใต้น้ำครับติดหินติดอย่างนะครับ อู้นกคัดซิกแต่ว่านกตัวนี้วะครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ มันบินมาจากฝั่งเล่าวมดแห้งแล้วครับนี่มดแห้งแล้วครับนี่
ป่าโถ ของเนี่ยเลย บอกเลย ผ่าน
ติดสวะติดสวะใต้น้ำ เฮ็ดจะได้ไปนี่
ปล่อยลงดี
ยามเบ็ดไปสี่หาลังครับได้สองตัวครับพี่น้องเนี่ย เด็บ กระแดบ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 
ไม่
ยังเหลือประมาณสิบลังอยู่ได้ตัวนั้นเนาะ
ไง ผมใส่ทุ่งเลยอยู่ถึง
เอาเมื่อกี้เขายามตัวอะไรวะตัวนี้บอกเฮ้ย เมื่อกี้ดิ
อืมน่าจะใกล้
โอ้ตัวนั้นเนาะ ฮ่าฮ่า พายเรือพายไปครับจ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 ับ อ๋อ โอ้โห มาครบอยู่ของงามทั้งนั้นพี่น้องเลย อ๋อพอเป็นยังตัวแล้วล่ะตัวแซดไปเด้อ อ่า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 โอเคโอเคโอเค ไอ้ บุญธรรม บุญธรรม อ๋อ ไอ้โชเฟอร์ดิ ขอโทษมาอีกแล้วโอ้เห็นแล้วครับเห็นนานแล้วครับเห็นนานแล้วครับนานแล้วครับปาดวีดก่อนนะครับ <laughs> ขันมานตัวใหญ่ดิป้านกหวีด เออมันต้องเอานกหวีดไหนเออ ถ้าตัวน้อยมาได้เป่าได้นกหวีดตัวนี้ดิ ว้าว หลังเด่นหลังเลยครับพี่น้องครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ครับ
ได้สดิก
ตำแหน่งผออบางคนก็รอ ว่าผัวสาวอ้อย เว้ามา มาแลมแซมซอยว่าผัวสาวอ้อยคิดได้จังได้ผู้ได้เพลงเอาคักได้พี่ชาย ครับเทพครับ เทพครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ตัวนี้มันตัวเล็กไซส์เล็กเนี่ยเราไม่เป่านกหวีดนะครับ <laughs> โอ้หลายตัวนะครับนี่ นี่ไปยอดละเขียวครับพี่น้องครับ ยอดละเขียวโอ้ปีกแสบเด้อครับเด็ก <laughs> ปีกตำบักทัวครับตำบักทัว อ่ากินกับผู้สาวแห้งแสบครับ เบอร์โอ้ไซส์เล็กนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับเหยื่อที่ใช้นะครับก็ เป็น แมงจิกดิฮะ โอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ยุยยุย โอ้โหครับเออนะฮะ เหยื่อเด็ดของเรานะครับ มาอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ไม่หมด
อ่า
ไม่ไม่ปลอดภัย ไป
แห่งพอ บางคนก็ล้อว่าผัวสาวอ้อยปล่อยลงไปเลย
ไปลงไปสิไรมองอยู่
ฮะ
ไหลมอง
อะไรมองอยู่มัน
เรา
โอ้โถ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 
อะไรเพี้ยน ป่านี่
มามาแลมเซมซอย ผู้สาวอ้อย คิดได้จังได้ ย่างอีกเพียดหนึ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้หลายเลยเด้อพี่น้องเลย สองโลแล้วมั้งพี่น้องเลย เบิ่งผลงานนะครับ ผลงานกันครับพี่น้องครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ ครับพี่น้องครับ นะครับเหยื่อที่เขาใช้มาเนี่ยก็เป็นเหยื่อแมงจิ้งหรีดครับแมงจิ้งหรีดกับแมงสดิ้งที่มีลักษณะคล้ายๆกันครับพี่น้องครับ แมงจิ้งหรีดจะตัวสีดำตัวใหญ่กว่าแมงสดิ้งนะครับพี่น้องนะครับประมาณพอสมควรครับพี่น้องครับถือว่าเป็นเหยื่อเด็ดของเฮานะครับใน ในในหมายแห่งนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเข้ามานะครับเบิ่งให้มันจบคลิปครับ พี่น้องก็จะได้ทั้งความสนุกสนาน ตลกโปกฮา ได้ชมได้เบิ่งทั้ง ความสวยสดงดงามของสองฝั่งโขงครับที่สำคัญนะครับพี่น้องครับ ได้เห็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องในการหาเลี้ยงครอบครัวนะครับที่มีมาตั้งแต่โบราณครับพี่น้องตั้งแต่ปู่สังกะสาญาสังกะสีพุ่นละครับพี่น้องครับตู้ลมพะเลาะพอนุนาจาเริญครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลาน้องหากินข้าวกินน้ำไปหาเวียกหางานหลักของเรานะครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีสุขสุขทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ